ประวัติอีคยูฮยอง นักแสดงชาวเกาหลีใต้ อีคยูฮยอง เกิดเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช 1983 หรือตรงกับปีพุทธศักราช 2526 เขามีเลือดกรุ๊ป A มีส่วนสูง 175 เซนติเมตร อีคยูฮยอง จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยดงกุก เขาเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนักแสดงละครเพลง ละครเวที ปัจจุบันอีคยูฮยองเป็นนักแสดงในสังกัด X Factory อีคยูฮยองเริ่มมีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกในปี 2001 จากภาพยนตร์เรื่อง Kick the Moon หลังจากนั้นเขาก็ปรากฏตัวในภาพยนตร์หลายเรื่องเลยนะคะ ในปี 2009 เรื่อง Large and Small City และ Cast Away on the Moon ปี 2013 เรื่อง The Face Reader และ Cat Girl ปี 2014 ภาพยนตร์เรื่อง No Tears for the Dead The Wicked และ My Dictator ปี 2015 ภาพยนตร์เรื่อง Love Copyright และ You Call It Passion ปี 2016 Sodom the Man Who Sailed the River ปี 2019 ภาพยนตร์เรื่อง Innocent Witness Roman และ Juror 8 ปี 2020 ภาพยนตร์เรื่องไดว่า และเรื่อง Stella ปี 2021 เรื่อง Handsome Guy และ A Year in Medley นอกจากผลงานภาพยนตร์แล้วก็ยังมีผลงานละครโทรทัศน์อีกหลายเรื่องเลยค่ะ เขาเริ่มแสดงละครโทรทัศน์เรื่องแรกในปี 2015 นั่นก็คือเรื่อง Unkind Lady จากนั้นในปี 2017 ก็มีผลงานเรื่อง Hwarang The Poet Warrior Youth และเป็นนักแสดงรับเชิญปรากฏตัวใน EP 11 ของเรื่อง Guardian The Lonely and the Great God ในปี 2017 ถึง 2020 ก็มีผลงานเรื่อง Stranger ทั้งซีซั่น 1 และซีซั่น 2 และในปี 2017 ถึง 2018 ก็มีผลงานเรื่อง Poison Playbook เรื่องนี้สนุกมากเลยค่ะ ในปี 2018 ก็ยังมีผลงานซีรีส์เรื่อง Life ในปี 2019 ซีรีส์เรื่อง Dr. John เรื่องนี้จีซองเป็นพระเอก อีเซยองเป็นนางเอกค่ะ ในปี 2020 มีผลงานซีรีส์เรื่อง Hi Bye Mama เป็นซีรีส์ที่ดีมากๆเลยนะคะ อีคยูฮยองบอกว่าตอนที่เขา confirm รับแสดงเรื่อง Hi Bye Mama เขายังไม่ได้ดูบทเลย แค่รู้ว่าได้แสดงเป็นสามีของคิมแทฮีในเรื่อง เขาก็รับแสดงทันที และในปีเดียวกันนี้เขาก็ยังเป็นนักแสดงรับเชิญในซีรีส์เรื่อง Tale of the Nine Tails ด้วยค่ะ ปี 2021 เป็นนักแสดงรับเชิญในซีรีส์เรื่อง Hospital Playlist ซีซั่น 2 โดยปรากฏตัวใน EP 3 และมีผลงานซีรีส์เรื่อง Voice ซีซั่น 4 เรื่องนี้เขาบอกว่าเขาลดน้ำหนักถึง 8 กิโลเลยนะคะ เพื่อแสดงเรื่องนี้ค่ะ และยังเป็นนักแสดงรับเชิญในซีรีส์เรื่อง Racket Boy โดยปรากฏตัวใน EP ที่ 16 เป็นนักแสดงรับเชิญในซีรีส์เรื่อง Happiness และในปี 2022 นี้เขาก็มีผลงานในซีรีส์ดังของ Netflix All of Us Are Dead ในเรื่องนี้เขารับบทเป็นนักสืบซงแจอีก นั่นก็คือผลงานและประวัติโดยย่อของนักแสดงอีคยูฮยอง สำหรับคลิปนี้ฝากท่านผู้ชมติดตามผลงานของอีคยูฮยอง และฝากติดตามช่อง YouTube คันปากอยากเล่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ